ตกแล้วครับ พูดมาเลยเฮ้ ครับผมวันนี้ก็อยู่กับ channel ของเนมเจมครับผมใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็จะพามาดู ปาล์มนะครับผมพักจากเรื่องรถมาดูเรื่องการเกษตรนะครับผม ก็วันนี้ผมอยู่ที่สวนปาล์ม นี่ครับผม นี่ก็มาสับต้นปาล์ม แต่ผมไม่รู้นะตัวนี้คนผมไม่เคยทำเกี่ยวกับปาล์มเลย ไม่รู้ว่ามันจะขายยังไงทำยังไงนะครับผมหรือเขาจะไปทำอะไรเพราะว่ามาทำ ช่วยไม่เท่านะครับผม นี่ก็ผมได้สับไปแล้วประมาณ 4-5 หัว ครั้งแรกในชีวิตนะครับผม นี่นะครับผมตัวนี้ที่ผมสับมาแล้ว ครับผม สับลงจากต้นเลย ผมไม่รู้นะว่าราคามันเท่าไหร่นะครับผมตัวนี้ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับผม หรือใครที่ทำปาล์มโดยเฉพาะเลยนะครับผม ครับผมวันนี้ก็เสร็จไปเรียบร้อยครับผมในการ ตัดต้นปาล์มใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด ไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะครับผม ตอนนี้ ก็ยอดซับก็ขึ้นเรื่อยๆครับผมขึ้นวันละคน2คน ก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับผม ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ